ไม่อยากลืมตา ก็กลัวว่าคนบนฟ้า
น้ำผึ้ง หนูตัดสินใจดีแล้วเหรอเรื่องการลาออก
ค่ะน้าผัน น้ำผึ้งไม่อยากเป็นสาเหตุที่ทำให้คุณเทิดกับคุณนันต้องมีปัญหาค่ะ
ถ้าหนูตัดสินใจแล้ว น้าก็คงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้สินะ แล้วนี่กลับไปจะอยู่คนเดียวได้หรือเปล่านะ
ได้ค่ะ น้าผันไม่ต้องเป็นห่วงน้ำผึ้งนะคะ
ก็ตามใจ แต่ถ้ามีอะไรนะ โทรหาน้าได้ตลอดเวลานะ ไป เดี๋ยวน้าไปส่ง น้าไปส่งนะ ไม่เป็นไร
คุณนันขา อย่าร้องไห้เลยนะคะ คุณครูอะรักคุณนันมาก พี่อ้อยว่าคุณครูไม่ได้เป็นแบบที่คุณแพรวพูดหรอกค่ะ น่าจะเข้าใจผิดมากกว่านะ
ไม่ได้เข้าใจผิดหรอก มันเห็นอยู่กับตา
คุณนันแต่พี่อ้อยว่า
พี่อ้อยไม่ต้องพูดถึงคุณครูให้นันได้ยินอีก มันเกลียดคนโกหก
โอ้คุณนัน
ต่อไปนี้ถ้าใครพูดถึง คุณครูให้นันได้ยินอีก นันจะไม่คุยด้วย คนโกหก คนไม่รักษาสัญญา นันเกลียดคุณครู
ฮะ นายจะให้ผมไปเฝ้าคุณน้ำพึ่งเหรอครับ
ใช่ อยู่บ้านคนเดียวมันอันตราย ไปเฝ้าดีๆอย่าให้เขารู้ตัว ถ้ามีใครเข้ามาวุ่นวายโดยเฉพาะพวกไอ้ทรงยศ รายงานฉันด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ต้องรอนานแค่ไหน
ไม่นานหรอก
ไม่นานหรอกครับ ผมว่าคุณราฟาเอลให้โอกาสคุณมามากพอแล้วนะ ถ้าคุณไม่มีความสามารถเนี่ย คุณก็ยอมรับมาตรงๆดีกว่า
ขอเวลาอีกนิดนะครับ รับรองว่างานนี้เนี่ยสำเร็จแน่
อาหาอยู่1 อาทิตย์
1 อาทิตย์ ใครจะทำอะไรได้ล่ะ
โอกาสสุดท้าย
ถ้าภายใน1 อาทิตย์ยังไม่ได้ที่ดินเนี่ยก็คงต้องพอกันทีนะครับ จริงๆก็ยังมีคนอื่นที่เขาพร้อมที่จะร่วมหุ้นกับคุณราฟาเอลอยู่นะครับ คุณราฟาเอลไม่จำเป็นต้องง้อคุณ
เอาไงต่อดีครับนาย
ไม่มีเวลาแล้ว ต่อให้ตายสักกี่คน ต้องเอาที่ดินผืนนั้นมาให้ได้ ฉันจะไม่ปล่อยให้บ่อเงินบ่อทองหลุดมือฉันไปเด็ดขาด
เป็นยังไงบ้าง คนของนายทรงยศมาวุ่นวายหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับ มีแต่
ใคร
คุณภูริศครับ
แล้วไอ้ภูริศมันเข้ามาทำไม ฉันบอกแล้วไงว่าใครเข้ามาให้รายงานฉัน
ก็นายเป็นคนสั่งผมเองนี่ครับบอกให้ผมระวังคนของนายทรงยศเอาไว้ไม่ได้บอกให้ระวังคุณภูริศนี่ครับ
ไอ้ภูริศนี่แหละ ตัวอันตรายเลย
อะไรวะ
คุณภูคะ
ครับ
น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนที่คุณภูถูกยิง คุณเทิดบอกว่าอยู่กับนายเก่งแต่นายเก่งกลับหายตัวไป คุณเทิดก็เลยไม่มีพยานยืนยันที่อยู่ค่ะ
งั้นนายเก่งนี่เขาอาจจะรู้เรื่องนะครับ คุณน้ำผึ้งพอจะทราบไหมครับว่านายเก่งมีญาติพี่น้องที่ไหนหรือเปล่า
เดี๋ยวน้ำผึ้งจะลองถามน้าผันให้นะคะน้าผันอาจจะรู้
ดีครับ โอ้ ขอโทษทีครับ
คุณภู นี่
ผมนี่ซุ่มซ่ามเลย
และอย่ากลับมาที่นี่อีก เราไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว
ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องงั้นเหรอ
ไอ้เก่งเหรอ แล้วน้ำพึ่งจะอยากรู้ไปทำไม
ไม่อยากลืมตา